สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง TK Channel นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการเล่นเกมเพื่อความสนุก และหาเงินสร้างรายได้ไปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิป รวมถึงจะได้ไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆ ในการแนะนำการเล่นเกมมือถือเพื่อหาเงินด้วยนะครับสำหรับราคาเงินเกมของแต่ละเกมที่สามารถเล่นหาเงินได้ ผมอัปเดตราคาเงินของแต่ละเกมในกลุ่มเพจเกมมือถือเล่นหาเงิน ด้านล่างคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ผมจะมีการอัปเดตให้ทุกเดือนนะครับ รวมถึงกลุ่มเพจที่มีการซื้อขายไอเทมในการเล่นเกมรวมถึงซื้อขายเงินของแต่ละเกม ผมก็ทิ้งกลุ่มเพจไว้ให้ในกลุ่มของเกมมือถือเล่นหาเงินไว้ให้แล้วก็สามารถเข้าไปดูได้ที่กลุ่มเพจด้านล่างคลิปเลยนะครับ
สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง TK Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมมือถือเล่นหาเงินนะครับ ที่ยังสามารถเล่นหาเงินได้ในปี 2022 มีทั้งหมด 3 เกมด้วยกัน ซึ่งแต่ละเกมบอกเลยนะครับว่าเป็นคนละแนวคนละสไตล์ และที่สำคัญสายฟรีสามารถเล่นหาเงินได้ โดยไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากเติมก็ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้สามารถเติมได้ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าทั้ง 3 เกมมีเกมอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ เกมที่ 1 นะครับ เกม The Q Box นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว FPS นั่นเองนะครับ โดยสายฟรีนะครับสามารถหาอาวุธได้จากการล็อกอินในเกม หรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆ และในเกมนี้นะครับก็มีโหมดต่างๆ ให้เล่นมากมายนะครับ เช่น โหมดปกตินะครับ โหมดไต่ rank นะครับ โหมดต่อสู้เป็นทีมนะครับ โหมดลุยเดี่ยว โหมดวางระเบิดนะครับ โหมด sniper นะครับ แล้วก็โหมดอื่นๆอีกมากมายนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีโหมดต่อสู้ระหว่างกิลด์อีกด้วยนะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆ ส่วนปุ่มบังคับในเกมนะครับ เราก็สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับ ส่วนการหาเงินในเกมนี้นะครับ เราจะต้องหาเหรียญ K-Box นะครับ เพื่อไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินนั่นเอง ใครที่ชอบแนว FPS นะครับ แล้วอยากสร้างรายได้ ก็มาลองเล่นเกมนี้ดูได้เลยนะครับ เกมที่ 2 นะครับ เกม Crazy Defense Hero นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวจัดทีมป้องกันนะครับ ถ้าป้องกันได้นะครับ ก็จะได้รางวัลต่างๆ ยิ่งด่านสูงขึ้นของรางวัลที่ได้ก็จะมากขึ้นและดีขึ้นนะครับ ในเกมนี้นะครับ เราจะมีฮีโร่หลักนะครับ 1 ตัวที่เราจะสามารถหาของสวมใส่ให้ได้นะครับ เช่นพวกอาวุธชุดเครื่องประดับต่างๆ และยังสามารถอัปเกรดเพิ่มค่าพลังต่างๆได้ด้วย ส่วนฮีโร่ที่เราจะนำมาร่วมทัพป้องกันหอคอยนะครับ ก็มีหลายแบบด้วยกันนะครับ ทั้งที่แบบสามารถเดินได้ตามแผนที่ต่างๆ ไปตามจุดต่างๆได้ แล้วก็แบบที่โจมตีตามจุดขยับไม่ได้นะครับ แต่ว่าสามารถอัปเกรดได้ รวมถึงกับดักนะครับ หรือว่าเวทมนต์ต่างๆ ที่เราจะใช้โจมตี monster ก็มีเช่นกัน โดยฮีโร่แบบต่างๆนะครับ รวมถึงพวกกับดักหรือว่าเวทมนต์นะครับ ก็จะมีระดับต่างๆ ตั้งแต่ระดับธรรมดาจนถึงระดับหายาก เกมนี้นะครับ ถ้าจะหาเงินอาจจะต้องทนเล่นให้เลเวลเราถึง 20 ก่อน ฟังก์ชันของการแลกเปลี่ยนเงินนะครับ ถึงจะมีขึ้นมาให้เรานะครับ โดยการหาเหรียญของเกมนี้นะครับ จะเป็นเหรียญ Tower Token นะครับ ในเกมนี้นะครับ ที่เราจะหาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงๆ นั่นเองก็คือเป็นเหรียญ Tower Token นะครับ จากที่ผมเล่นมานะครับ บอกเลยว่าเกมนี้นะครับสนุกมากนะครับ เป็นเกมที่เรียกได้ว่าต้องใช้กลยุทธ์และความคิดไปด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบแนวป้องกันนะครับ ใช้ความคิดแล้วก็บวกกับกลยุทธ์ก็มาลองเล่นเกมนี้ได้เลยนะครับ เกมที่ 3 นะครับ เกม League of Kingdom นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนวสร้างเมืองสร้างทหารนะครับ แล้วก็สะสมทรัพยากร แล้วนะครับนำทรัพยากรต่างๆ ในเกมไปวางขายในตลาดของที่วางขายได้นะครับ ก็สามารถหาจากในเกมได้เลย เช่น เงินในเกมนะครับ แร่ต่างๆ ไม้ข้าวโพด หรือว่าพวกอาหารต่างๆ เป็นต้นนะครับ เราสามารถสะสมเมื่อเราสะสมได้เยอะๆนะครับ เราก็สามารถเอาไปวางขายเพื่อรับเหรียญนะครับ แล้วนำเหรียญนะครับ ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ นอกจากการสะสมทรัพยากรแล้วนะครับ ในเกมนี้เราสามารถขยายอาณาจักรของเราให้ใหญ่ขึ้น ฝึกทหารให้เก่งขึ้น เพื่อต่อสู้กับ monster สะสมทรัพยากรต่างๆ และต่อสู้กับผู้เล่นอื่นอีกด้วยนะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวสร้างเมือง ขยายอาณาจักร อยากหาเงินก็มาลองเล่นกับเกมนี้ได้เลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมมือถือที่ยังสามารถเล่นหาเงินได้ในปี 2022 ทั้ง 3 เกม ชื่นชอบเกมไหนก็สามารถหาโหลดไปเล่นกันได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ